สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เรากำลังจะมาสำรวจประเด็นที่เอ่อน่าสนใจแล้วก็อาจจะท้าทายความคิดกันนิดหน่อยค่ะ คือเรื่องของการศึกษาแล้วก็การเผยแพร่พระธรรมในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ เรามีข้อมูลมาจากข้อเขียนแล้วก็พระสูตรบางส่วนนะคะ ที่เอ่อชวนให้เราต้องกลับมามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการเรียนรู้ในตำรา กับการลงมือปฏิบัติจริง ๆ นะคะ ว่ามันสำคัญแค่ไหนแล้วก็อืมจะเป็นยังไงถ้ามันไม่สมดุลกัน
ครับ ใช่เลยครับ ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องความเชื่อมโยงนี่แหละครับ แล้วก็เอ่อบางทีก็อาจจะเป็นความตึงเครียดนิดๆนะครับ ระหว่างสิ่งที่เราเรียกว่าปริยัติคือการศึกษาเล่าเรียนทำความเข้าใจหลักธรรมคำสอนในเชิงทฤษฎีอะนะครับ กับปฏิบัติ คือการนำความเข้าใจนั้นมาลงมือฝึกฝนจริง ๆ ขัดเกลาตัวเองจนมันเกิดเป็นความเข้าใจแจ้งจากข้างใน ซึ่งซึ่งทั้งสองส่วนเนี้ยเอ่อจำเป็นมากครับสำหรับการสืบทอดธรรมะให้มันถูกต้อง แล้วก็ส่งต่อคุณค่าไปได้จริง ๆ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีจุดหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเอ่อสะกิดใจดิฉันมากเลยค่ะ คือเขาพูดถึงเหตุผลที่ฆราวาสหรือว่าคนทั่วไปในยุคนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะจำเป็นต้องหันมาศึกษาพระธรรมด้วยตัวเองมากขึ้น เหตุผลที่เขาให้มาสั้นๆ แต่แบบอืมชวนคิดมากคือ พระดีๆ หายาก คำนี้อาจจะฟังดูเอิ่มแรงนิดนึงนะคะ แต่ก็น่าจะสะท้อนความรู้สึก หรือบางทีก็เป็นประสบการณ์ของบางคนนะคะ ว่าการจะหาครูบาอาจารย์ที่เข้าใจธรรมะแบบลึกซึ้งจริง ๆ ทั้งทฤษฎีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องปฏิบัตินะคะ ที่ท่านเข้าถึงแล้วจริง ๆ มัน มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ เป็นประเด็นที่อืมซับซ้อนเหมือนกันนะครับคำว่าพระดีๆ หายาก ในบริบทนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงตามตัวอักษรเป๊ะๆอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะสะท้อนถึงความคาดหวังที่เอ่อสูงขึ้นของคนในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ หรืออาจจะสะท้อนถึงความท้าทายที่พระสงฆ์เองก็ก็เผชิญอยู่ในโลกปัจจุบันเหมือนกันที่มันซับซ้อนสิ่งเร้ามันเยอะนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการทุ่มเทเวลาให้กับการปฏิบัติแบบลึกซึ้งจริง ๆ ทีนี้พอผู้คนรู้สึกว่า เอ๊ะ หาผู้ชี้แนะที่ตรงใจได้ยากขึ้น ก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้ต้องพยายามศึกษาเอ่อแสวงหาเส้นทางด้วยตัวเองมากขึ้น ซึ่งมันก็มาเชื่อมโยงกับหัวใจสำคัญที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละครับ คือเรื่องความสมดุลระหว่างความรู้กับการปฏิบัติจริง
เลย มีหลายรูปแบบหลายช่องทาง แต่ที่น่าเป็นห่วงคือบางส่วนอาจจะเน้นหนักไปที่การนำเสนอข้อมูล การอธิบายทฤษฎีหรือที่เรียกว่ารู้เพียงสมมุติบัญญัตินะคะ
ครับผม คำว่าสมมุติบัญญัตินี่เอ่อ
เป็นศัพท์เฉพาะทางนิดหน่อยนะครับ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ ก็คือ การรู้ชื่อเรียก รู้คำจำกัดความ รู้ข้อตกลงต่างๆ ที่เราใช้เรียกสภาวะธรรม หรือหลักการต่างๆ คือเหมือนเรารู้จักแผนที่ รู้ชื่อถนน รู้ทิศทาง แต่ว่าเอ่อยังไม่เคยออกเดินทางไปในพื้นที่นั้นจริง ๆ คือยังไม่ได้สัมผัส หรือเข้าถึงสภาวะธรรมนั้นๆ ด้วยประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติของตัวเอง แต่ก็นำสิ่งที่เรียนรู้มานั่นแหละ ออกมาสอนแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรารู้ทฤษฎีว่ายน้ำเป๊ะเลย แต่ยังไม่เคยลงไปว่ายในสระจริง ๆ แล้วก็มาสอนคนอื่นว่ายน้ำแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาก็แสดงความเป็นห่วงว่า ถ้าผู้สอนเน้นแต่สมมุติบัญญัติ คือขาดประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติ หรือที่เราเรียกว่าปัจจัตตังนะครับ ปัจจัตตังก็คือความรู้ที่มันประจักษ์แจ้งแก่ใจตนเอง มันก็มีความเสี่ยงที่คำสอนนั้น อาจจะเอ่อผิวเผินไป หรืออาจจะคลาดเคลื่อนไปจากแก่นแท้จริง ๆ ได้ ยิ่งในยุคสื่อออนไลน์ที่บางทีการสอนอาจจะกลายเป็นเหมือนการทำคอนเทนต์ไปแล้ว ที่ต้องแข่งกันเรื่องยอดวิว ยอดไลค์หรือบางทีก็อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ รายได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เป้าหมายเดิมของการเข้าถึงธรรม เพื่อความพ้นทุกข์ ก็อาจจะถูกลดทอนความสำคัญลงไปได้ครับ
ในแหล่งข้อมูลมีตัวอย่างที่ชัดขึ้นด้วยนะคะ เขาพูดถึงกรณีฆราวาสบางท่าน ที่อาจจะอ่านหนังสือธรรมะเยอะมาก ฟังมาเยอะแล้วก็รวบรวมข้อมูลมานำเสนอทำรายการผ่าน YouTube หรือช่องทางอื่น ๆ ซึ่งเอ่อการแบ่งปันความรู้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ต้องยอมรับ แต่จุดที่น่ากังวลคือ ถ้าหากแรงจูงใจหลักมันกลายเป็นการสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ หรือเน้นแค่การนำเสนอให้น่าสนใจ โดยที่เนื้อหาธรรมะนั้นยังไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองด้วยการปฏิบัติ จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วยตัวเองก่อน ตรงนี้ละค่ะที่แหล่งข้อมูลมองว่าเป็นความเสี่ยง อาจจะทำให้พระศาสนาจะว่าถอดถอยความถูกต้องไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ความเสี่ยงมันมีหลายระดับเลย ตั้งแต่การถ่ายทอดข้อมูลที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ หรือตีความคลาดเคลื่อนไปบ้าง ไปจนถึงขั้นที่อาจจะสร้างความเข้าใจผิดๆให้กับผู้ฟังได้เลย และประเด็นนี้ก็เอ่อไม่ได้จำกัดอยู่แค่ฆราวาสเท่านั้นนะครับ แหล่งข้อมูลยังชี้ไปที่กรณีของพระภิกษุบางรูปด้วย ที่อาจจะเรียนเก่ง สอบได้เปรียญธรรมสูงๆ มีความรู้ทางปริยัติแตกฉานเลย แต่ถ้าหากท่านไม่ได้นำความรู้นั้นมาลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ให้เกิดความเข้าใจตามความเป็นจริงขึ้นมา ก็อาจจะเกิดปัญหาในลักษณะคล้าย ๆ กันได้ครับ
หมายความว่าแม้แต่จะเป็นพระที่เรียนมาทางนี้โดยตรงก็ยังมีความท้าทายนี้อยู่หรอคะ
ถูกต้องครับ เพราะว่า การเรียนปริยัติอย่างเดียวเนี่ยแม้จะแตกฉานแค่ไหนนะครับ มันก็ยังเป็นเพียงขั้นของการทำความเข้าใจในระดับความคิด ในระดับสัญญาความจำเท่านั้นเอง ถ้าขาดการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจ แล้วก็พิสูจน์ทฤษฎีเหล่านั้นให้เห็นจริงด้วยตัวเอง ก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ามานะ หรือความถือตัวว่ารู้มากกว่าคนอื่น แล้วก็นำธรรมะไปสอนทั้งๆที่ตนเองก็ยังเอ่อยังไม่ได้เข้าถึงรสของธรรมะนั้นอย่างแท้จริง ซึ่งก็อาจทำให้คำสอนนั้นมันขาดพลัง ขาดความลึกซึ้ง หรืออาจจะนำไปสู่การตีความที่ผิดเพี้ยนไปได้เหมือนกันครับ
ฟังดูแล้วก็น่าเป็นห่วงนะคะ แล้วประเด็นเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราเพิ่งมาเห็นกันในยุคนี้ หรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นความท้าทายที่มีมานานแล้วค่ะ
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าความกังวลเรื่องการสอนธรรมโดยขาดการปฏิบัตินี่เอ่อไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยได้ทรงเตือนไว้แล้วในพระไตรปิฎก แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยได้อ้างอิงถึงคำสอนในพระสูตรที่ชื่อว่าปาริวาสิกสูตร ซึ่งให้คำเตือนที่เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วก็แรงพอสมควรเลยทีเดียวครับ
โอ้อีเขาเดินจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยเหรอคะ ท่านตรัสว่ายังไงบ้างคะในปาริวาสิกสูตร
ครับ ในพระสูตรนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ภิกษุที่ศึกษาเล่าเรียนพุทธวจนะมามาก แต่กลับไม่นำไปปฏิบัติ ไม่ได้ฝึกฝนตนเองตามธรรมนั้น เมื่อไปแสดงธรรมหรือสอนผู้อื่นเนี่ยคำสอนของภิกษุนั้นจะเป็นเหตุให้ธรรมะเกิดความผิดเพี้ยน บิดเบือนไปจากความหมายที่แท้จริงได้ และที่เอ่อน่ากลัวไปกว่านั้น ท่านตรัสว่าอาจจะนำพาผู้คนหรือผู้ที่เชื่อฟังคำสอนนั้นนะครับ ไปสู่ทางที่ผิด หรืออาจถึงขั้นทำให้ผู้คนตกไปในอเวจี ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเปรียบเปรยถึงผลเสียที่ร้ายแรงมาก ที่อาจเกิดขึ้นจากการได้รับคำสอนที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่สมบูรณ์นะครับ
โห คำว่าทำให้ผู้คนตกไปในอเวจีนี่ฟังดูรุนแรงมากเลยนะคะ แสดงว่าผลกระทบมันร้ายแรงกว่าแค่การเข้าใจผิดธรรมดาธรรมดา
ใช่ครับ คำนี้อาจจะตีความได้หลายระดับ ตั้งแต่การทำให้หลงทาง ปฏิบัติผิดพลาด ไปจนถึงการสร้างกรรมที่ไม่ดี ซึ่งเป็นเหตุให้ไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีในอนาคตได้ แต่แก่นสำคัญก็คือ การสอนธรรมโดยขาดการปฏิบัติเป็นพื้นฐานเนี่ย มันมีศักยภาพที่จะก่อให้เกิดโทษภัยอย่างใหญ่หลวงต่อผู้อื่นได้ ในพระสูตรยังมีอุปมาอุปไมยที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะครับ
มีอุปมาว่ายังไงคะ
ท่านเปรียบเทียบภิกษุที่เรียนปริยัติมาก แต่ไม่ปฏิบัติธรรมนั้น เหมือนกับคนขายยาที่ไม่ดื่มยาของตนเอง ลองนึกภาพตามนะครับ คนขายยาที่รู้สรรพคุณยา รู้ส่วนผสม รู้ว่าต้องกินตอนไหน รู้ข้อห้ามทุกอย่างเกี่ยวกับยาขนาดนั้นเลย แต่ตัวเองไม่เคยกิน ไม่เคยใช้ ไม่เคยรู้รสชาติ หรือสัมผัสผลลัพธ์จริง ๆ ของยาด้วยตัวเองเลย แล้วเขาจะสามารถแนะนำคนอื่นให้ใช้ยาได้อย่างมั่นใจ เต็มปากเต็มคำแล้วก็ถูกต้องแม่นยำได้ยังไง ใช่ไหมครับ
ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเขาให้ข้อมูลผิดๆ หรือแนะนำวิธีใช้ที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจทำให้ผู้อื่นเสียหายด้วยจากยานั้นได้เหมือนกัน
อือหือ เป็นอุปมาที่ทรงพลังแล้วก็เห็นภาพชัดมากจริง ๆ ค่ะ ทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมการปฏิบัติของผู้สอนถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วมีพระสูตรอื่นอีกไหมคะที่สนับสนุนแนวคิดนี้
มีครับ ในแหล่งข้อมูลอย่างอ้างถึงอปริหานสูตรอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสเตือนในทำนองเดียวกัน แต่จะเน้นไปที่ผลกระทบอีกด้านหนึ่ง ท่านตรัสว่า ภิกษุที่ไม่ปฏิบัติธรรม แต่ออกมาสอนธรรม จะเป็นเหตุให้ผู้อื่นไม่เชื่อคำหรือทำให้คนอื่นเกิดความเสื่อมศรัทธาในพระธรรมคำสอนนั้นๆ ไปเลย
อ๋อ หมายความว่าถ้าผู้สอนพูดอย่างทำอีกอย่าง หรือผู้ฟังเห็นว่าผู้สอนเองก็ยังไม่ได้มีคุณธรรมตามที่สอนจริง ๆ ก็จะทำให้คนไม่เชื่อถือในตัวธรรมะไปด้วยอย่างนั้นหรือคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะความน่าเชื่อถือของคำสอนนั้น มันผูกโยงอยู่กับความน่าเชื่อถือของผู้สอนด้วย เมื่อผู้สอนขาดการปฏิบัติเป็นเครื่องยืนยัน หรือมีวัตรปฏิบัติที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองสอน ก็ย่อมบั่นทอนศรัทธาของผู้ฟังทำให้เขาสงสัยในคุณค่าหรือความจริงแท้ของธรรมะนั้น หรืออาจจะคิดไปว่า เออขนาดคนสอนยังทำไม่ได้เลย แล้วเราจะทำได้เหรอ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นการบั่นทอนโอกาสที่ผู้คนจะได้เข้าถึงประโยชน์จากธรรมะไปอย่างน่าเสียดายมากครับ
เท่ากับว่าทั้งปาริวาสิกสูตร และอปริหานิยสูตรนี่ ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ คือตอกย้ำว่าการปฏิบัติเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดธรรมะ ไม่ใช่แค่เพื่อให้เนื้อหาถูกต้องแม่นยำเท่านั้น แต่ยังเพื่อรักษาศรัทธา แล้วก็เพื่อให้คำสอนนั้นมีพลัง มีน้ำหนัก สามารถนำไปสู่ประโยชน์แก่ผู้ฟังได้อย่างแท้จริงด้วย
แม่นยำเลยครับ พระสูตรเหล่านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า การเดินทางบนเส้นทางธรรมที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยมันต้องอาศัยองค์ประกอบสำคัญ สาม ส่วนที่ต่อเนื่องกันนะครับ คือปริยัติ การเรียนรู้ทฤษฎีให้เข้าใจก่อน แล้วก็นำไปสู่ปฏิบัติ คือการลงมือฝึกฝน ขัดเกลาจนประจักษ์แจ้งด้วยตัวเอง และผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือปฏิเวธคือการรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมนั้นด้วยปัญญาของตัวเองจริง ๆ ซึ่งการสอนที่มีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยควรจะมาจากผู้ที่ได้ผ่านกระบวนการนี้มาแล้ว ในระดับหนึ่ง หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีความจริงใจในการปฏิบัติควบคู่ไปกับการสอนด้วยครับ
ค่ะเข้าใจภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เราได้ไล่เลียงกันมาตั้งแต่ประเด็นที่ว่าทำไมฆราวาสอาจจะต้องพึ่งพาตนเองในการศึกษาธรรมะมากขึ้น ความท้าทายที่เห็นได้ชัดในยุคปัจจุบัน เกี่ยวกับการสอนธรรมที่อาจจะเน้นทฤษฎีเอ่ออาขาดการปฏิบัติ หรือมีแรงจูงใจอื่นแฝงอยู่ ไปจนถึงคำเตือนที่หนักแน่นจากพระสูตรโบราณ ทีนี้ถ้าเราจะลองสังเคราะห์ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน อะไรคือแก่นหรือข้อสรุปสำคัญที่เราได้จากการสำรวจข้อมูลเหล่านี้คะ
ครับ หากจะตังครองสาระสำคัญจากทุกแหล่งข้อมูลที่เราพิจารณามาเนี่ย ผมคิดว่าหัวใจหลักที่สะท้อนออกมาอย่างสอดคล้องกันเลยก็คือ ความสำคัญอย่างยิ่งยวดของการปฏิบัติ ควบคู่ไปกับปริยัติครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้สอนในสถานะใดก็ตามนะครับ จะเป็นพระภิกษุหรือฆราวาส การมีความรู้แค่ในตำรา หรือจำคำสอนได้แม่นยำเนี่ย มันยังไม่พอ สิ่งที่สำคัญกว่า คือการนำความรู้นั้นมาฝึกฝน มาขัดเกลา จนเกิดเป็นความเข้าใจที่แท้จริงจากข้างใน เป็นประสบการณ์ตรงที่มันเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของตัวเองได้จริง ๆ เพราะความเข้าใจระดับนี้ต่างหากที่จะทำให้การถ่ายทอดธรรมะ มันมีชีวิตชีวา มีพลัง แล้วก็นำไปสู่ประโยชน์ที่แท้จริงได้
และในทางกลับกัน ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเมื่อขาดการปฏิบัติ หรือสอนโดยที่ยังไม่เข้าใจจริง ๆ จัง ๆ นั้น เออ มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องข้อมูลผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ แต่มันอาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างแล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่เราคิด อาจทำให้ผู้ฟังหลงทาง ปฏิบัติผิด หรือแม้กระทั่งสูญเสียศรัทธาในหนทางที่ถูกต้องไปเลย อย่างที่พระสูตรได้เตือนไว้อย่างน่าครุ่นคิดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และเมื่อเราย้อนกลับไปมองจุดเริ่มต้นที่ว่าฆราวาสอาจต้องศึกษาด้วยตนเอง เพราะรู้สึกว่า พระดีๆ หายาก ความท้าทายต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ ทั้งเรื่องการสอนที่เน้นทฤษฎีเกินไป การขาดการปฏิบัติเป็นแบบอย่าง หรือแม้แต่การสอนที่อาจมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันยิ่งเป็นการตอกย้ำครับว่า ในฐานะผู้ศึกษาธรรมะในยุคนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องมีวิจารณญาณอย่างมากเลย
ค่ะ วิจารณญาณในที่นี้หมายถึงความสามารถในการแยกแยะ หรือประเมินคำสอนที่เราได้รับฟังมาอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ หมายถึงการไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ เพียงเพราะว่าเป็นคำพูดของครูบาอาจารย์ หรือเพราะว่ามีคนติดตามเยอะแยะ แต่ต้องรู้จักใช้ปัญญาพิจารณา ไตร่ตรองเนื้อหาสาระนั้นด้วยเหตุผล สังเกตดูว่าคำสอนนั้นสอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนโดยรวมหรือไม่ ผู้สอนมีแนวทางการปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส สอดคล้องกับสิ่งที่สอนหรือเปล่า และที่สำคัญคือ เมื่อลองนำคำสอนนั้นมาพิจารณา หรือทดลองปฏิบัติตามดูแล้วเนี่ย มันให้ผลอย่างไรกับจิตใจของเรา มันนำไปสู่ความสงบ ความเข้าใจที่เพิ่มขึ้น หรือมันนำไปสู่ความฟุ้งซ่าน ความยึดมั่นถือมั่นที่มากขึ้นกันแน่
อืม นั่นหมายความว่าภาระไม่ได้อยู่ที่ผู้สอนเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ผู้เรียนเองก็มีบทบาทสำคัญมากในการตรวจสอบ แล้วก็เลือกเฟ้นสิ่งที่จะรับเข้ามา
แน่นอนครับ การเรียนรู้ธรรมะเป็นการเดินทางส่วนบุคคลจริง ๆ แม้จะมีผู้ชี้แนะ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องเดินด้วยขาของตัวเอง และก็ต้องใช้สติปัญญาของตัวเองในการประเมินเส้นทาง ซึ่งมันก็วนกลับมาที่แกนกลางของเรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นเลยครับ คือความสัมพันธ์ที่ต้องสมดุลกัน ระหว่างปริยัติกับปฏิบัติ การศึกษาธรรมะที่สมบูรณ์ จึงต้องอาศัยทั้งการฟัง การอ่าน การคิดพิจารณา หรือคือปริยัติ ควบคู่ไปกับการลงมือฝึกฝน อบรมจิตใจ หรือคือปฏิบัติ ทั้งสองส่วนนี้ต้องไปด้วยกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ก็อาจทำให้การเดินทางนั้นไม่สมบูรณ์ หรืออาจหลงทางได้ง่ายครับ
เป็นการสรุปที่เชื่อมโยงทุกประเด็นเข้าด้วยกันได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะทำให้เราเห็นทั้งความท้าทาย แล้วก็แนวทางที่ควรจะเป็นในการศึกษาและสืบทอดธรรมะในยุคสมัยของเรานี้นะคะ
คือ
ในยุคที่ข้อมูลธรรมะมันท่วมท้นขนาดนี้ เข้าถึงง่ายได้แค่ปลายนิ้วสัมผัส ทั้งจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และอาจจะไม่น่าเชื่อถือปะปนกันไป เราในฐานะผู้สนใจศึกษาเนี่ยจะสามารถฝึกฝนและพัฒนาวิจารณญาณของตัวเองได้ยังไง เพื่อที่จะกลั่นกรองเลือกรับฟังคำสอนที่ถูกต้อง และสามารถแยกแยะได้ว่า อะไรคือความรู้แค่ในระดับทฤษฎี และอะไรคือแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความเข้าใจอันแท้จริงได้ หรือในอีกมุมหนึ่งสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่แบ่งปันความรู้ทางธรรมผ่านสื่อต่างๆ ในปัจจุบัน ควรจะมีความรับผิดชอบต่อเนื้อหาและผู้รับสารยังไงบ้าง เพื่อให้การเผยแผ่ธรรมะนั้น สร้างสรรค์คุณประโยชน์ และก็ดำรงไว้ซึ่งความถูกต้องอย่างแท้จริง นี่เป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะครับ แต่การครุ่นคิดถึงคำถามเหล่านี้เอ่ออาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ